ครับเดี๋ยวเรามาดูการอัพนะครับตัว Evo Mod นะครับของ eFootball 2024 นะครับเหมือนเดิมนะครับตัว mod เองก็ต้องเป็นเวอร์ชันที่เสมอกันนะครับ ไม่งั้นก็เวลาเข้าเกมนะครับอาจจะมีเด้งอาจจะมีค้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการใช้ mod นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการลงนะครับ เดี๋ยวมาดูในโฟลเดอร์นะครับ Evo Mod เวอร์ชัน3.63 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ มี 2 โฟลเดอร์นะครับ เป็น CPK แล้วก็ PAK นะครับ ตัว PAK นี้ไฟล์จะเยอะหน่อยนะครับ ให้เราไปยังตัวตำแหน่งนะครับที่เราติดตั้งเกมไว้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมลงไว้ในไดรฟ์สำรองนะครับ Steam แล้วก็ Steam App นะครับแล้วก็มาที่ eFootball ครับก่อนลงนะครับ ก่อนลง mod ทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เขาอัพเวอร์ชันนะครับ เราก็ต้องทำการ Copy นะครับ ไฟล์ที่เราจะลงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราจะลงตัว CPK นะครับ ที่เป็น DT 200นะครับ DT 200 ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ห้ามเราไปใช้เวอร์ชันเดิมนะครับ เราจะไปก๊อปเวอร์ชันเดิมมาใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวเวอร์ชันเดิมนี้ก็คือเราควรที่จะลบทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็มาทำการ backup ไฟล์นะครับ backup ไฟล์ตัวนี้ใหม่นะครับ DT 200 ตัวนี้ backup นะครับ เอามาไว้ backup เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนนะครับ เพราะว่าเวลามันอัพเวอร์ชันใหม่นะครับ ไฟล์ที่ต้อง backup ก็ต้องเป็นไฟล์ชุดใหม่นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ชุดเดิมนะครับ ก่อนจะ Copy ตัว mod มาลงนะครับ เสร็จแล้วก็ Copy mod มาลงได้เลยนะครับผม เพราะว่าไฟล์เรา backup ไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้จะเยอะหน่อยนะครับให้เข้าไปลบตัวไฟล์ backup ชุดเดิมทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นตัวเกมเวอร์ชันใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นไฟล์ backup ก็ต้องเป็นชุดใหม่นะครับ ก็ไฟล์ที่จะ backup ก็มี CP00 นะครับ จนถึง CP 7000 นะครับ โอเค แล้วก็ Copy นะครับ เอาไปไว้ backup เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะไฟล์เยอะหน่อยนะครับผม เสร็จแล้วก็เอาทั้งชุดมานะครับ Copy นะครับ วางทับนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองรันเกมดูเลยนะครับผม โอเคนะครับ mod ที่เราลงไปนะครับ หลังจากที่เราได้ลงตัวไฟล์ mod แล้วนะครับ background หรือสกรีนนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ไม่ได้เป็นสีแดงเหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามันจะเล่นออนไลน์ได้ไหมนะครับผม รู้สึกจะอัพมาแล้ว 3 เวอร์ชันนะครับ ผมก็เพิ่งได้ทำคลิปนะครับ พอดีมันติดกับช่วงที่ผมป่วยพอดีนะครับ ถ้ามันเข้าในโหมดของการเล่น Daily Challenge พวกรายวันเนี้ยได้แล้วไม่เด้งนะครับ ก็แสดงว่า mod ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ถ้าเป็น mod ที่เป็นเวอร์ชันต่ำกว่านะครับ ส่วนมากมันจะชอบเด้งหลุดออกไปนะครับ เวลาเราจะเข้าไปรับของหรือเข้าไปทำอีเวนต์เนี่ยตัว Daily นะครับ ไม่ได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ชุดนี้ ลองสุ่มดู อยากได้เควินเดอะบอยนะครับ มาตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ ดีขึ้นนะครับสำหรับตัว เกมนะครับ เพราะว่า แต่ก่อนการ์ดถ้าเป็นการ์ดทีมชาตินะครับ ก็จะไปเล่นในพวก ลีกไม่ได้นะครับ ไปทำเพราะว่ามันจะมาเป็นการ์ดทีมชาติอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเขาแปะการ์ดทีมชาติมาด้วย แล้วก็ จะแปะลีกมาด้วยเนี่ยถือว่าโอเคขึ้นนะครับ ไม่ได้ fix ให้เราว่าคุณใช้ได้แต่เฉพาะทีมชาติเหมือนแต่ก่อนนะครับ อย่างพวก feature ตัวชุดเก่าๆอ่ะมันแปะมาเป็นทีมชาติคือคุณจะไปทำอีเวนต์ก็เฉพาะทีมชาตินะครับ เอ้ยเขียวครับ เขียวข้างในมีเขียวข้างในมีเขียวใครจ๊ะ ใคร โอ้ อาวาเลสนะครับ ของแมนซิตี้ ก็โอเคครับผม 94 ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ไม่มี boost แค่นั้นเองนะครับ ก่อนเราจะไปออนไลน์เดี๋ยวไปดู ตัว training ก่อนนะครับ ว่าดูว่าพวกโลโก้พวก ชุดแข่งนะครับ มาแล้วหรือยังนะครับ โลโก้สโมสรนะครับน่าจะมานะครับ ถ้าในลักษณะนี้โอเคนะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีการเลื่อนชั้นนะครับของทีม The Championship นะครับ ยังไม่เหมือนตัว FC นะครับ ครับ ก็ถือว่า mod ในเรื่องของโลโก้กับชุดแข่งน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในโหมดของออนไลน์ดีกว่านะครับ ว่ามันจะ ออนไลน์ได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมเป็น เรอัลมาดริดแล้วกันนะครับเรอัลมาดริดก็ไม่มีโลโก้กับ ตัวของชุดแข่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาจัดตัวสักเล็กน้อย เดี๋ยวเราเข้าไปดูตอนจับคู่แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวจัดแผนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจับคู่ดีกว่านะครับ ว่าจะ เด้งจะหลุดไหมนะครับ ลองดูสัก1แมตช์แล้วกันนะครับผม โอเคนะครับ เจอคู่แข่งจนได้นะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะหลุดไหมนะครับ ชุดแข่งนะครับ ชุดแข่งยังเป็นชุดในซีซั่นปัจจุบันนะครับ สีเขียวแล้วกันนะ ของหนู โอ้ ของหนูมีสีดำกับสีขาวอ่ะ แผนที่ใช้นะครับเป็น 4-3-3 นะครับ หน้า 2 ตัวนะครับ มิดฟิลด์2นะครับ แล้วก็ หน้าต่ำ1ตัวนะครับ ไม่มี AMF นะครับ รู้สึกว่าเล่นแผนที่มี หน้าต่ำนะครับ ที่เป็นตัวย่อ SS นี่ครับ Second Striker นะครับ รู้สึกว่าจะมีเกมลุกที่เยอะนะครับ เยอะดีนะครับ มีตัวที่วิ่งเข้าไปหาตำแหน่งนะครับ ได้ดีกว่าเล่นไปเล่นมาชอบเลยนะครับ แผนนี้
Just maybe this time
mod ชุด นี้ตัว scoreboard นะครับ
will be yours.
ยังเป็นตัว standard อยู่นะครับยังไม่เหมือนตัวก่อนหน้า
Well, there is here a great sense of expectation as to universal contentment, the Emirates embraces Arsenal once more.
นั้นนะครับ ที่ใช้เป็น scoreboard ของ โลโก้ยูฟ่านะครับ
If you're just joining us, we are already
โอ้ย โอเคนะครับ
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
โรดริโก้นะครับ โรดริโก้ อาเซนซิโอ
And he stuck it away as if laser guided. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. Madrid penetrate first. It is a truly precious lead. Look, I'm sure that silence in the crowd would have been mentioned in the dressing room beforehand.
อารา บาครับอาราบาไป จูดพี่จูดจูชเบลลิงแฮม
And just listen.
วินิซิอุสครับพี่วิน
Vinicius Junior.
ชากอือหือ
Well, the defence proved infallible then. That won't be the last they'll see of it.
อุ้ยโอ้โหจับบอลลูกนี้
Brahim Diaz.
ราฮิมดิอาสเอ้ย
Brahim Diaz! He's done very well to get to that. Brahim Diaz clearly thought he had the beating of the keeper.
ราฮิมดิอาส โอ้โห
And we have our very first corner. Alaba with the short one. Look, movement creates more options, and that was really sharply done.
อาราบา โอ้ยชก ช้าโอ้โหกว่าจะง้าง
And now they can spring out of defence. And it's Alaba.
อาราบา ราฮิมโอ้โหเตะสวนเลย
A lot of space here, a real opportunity. Martinelli.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
Now it's Gabriel Jesus.
สวยไปลูดิ เกอร์
Eight forwards.
สับยาวครับ เปิดยาวๆมา
Can he get onto this? Madrid making the ideal start. It is something to be Rudiger concedes a free kick for that.
กระแทกโอ้ โห กาเบรียลเจซุสจีซุส
White.
ไวท์บุกโยซาก้าอ้าวเบลลิงแฮม ล้ำหน้าแน่ๆเลย
White just loves to go forward whenever he can.
เฮ้ยไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำด้วย
He's shifting through the chance! That is doing no harm at all.
วิดิซุส
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the...
สวยครับ
What's he done? He is through here. He's
ราฮิมดิอา
taken with style.
ส
Two to the moon.
สงสัยเขาจะไม่มี ฟีเจอร์นะผมว่า
They have breathing space. And it has to be said, an absolute gift. Madrid take a two-goal lead and things should be comfortable from here on in.
มาละ วิดิซุสนี่ไง
The turning of...
แผนที่มี SF นะครับมันจะ
They are ruthless.
มีตัวสอดเติมเข้ามานะครับ
A quite incredible spell.
เวลาเล่น เกมเคาน์เตอร์นะครับ
They are flying.
อ้าว ไปซะแล้วนะครับเกมไม่
That looks like a preconceived plan.
หลุดนะครับแต่คนน่าจะหลุด
Win the ball and then unleash.
นะครับ <laughs> โอเคครับผมเกมไม่หลุดคนหลุดนะครับก็ถือว่า mod ตัวนี้ผ่านนะครับผ่านในการเล่นออนไลน์นะครับก็วิธีการลงไม่ยากนะครับลงตามที่ผมได้แนะนำไปเลยนะครับให้เรา Copy นะครับตัวไฟล์ Standard นะครับไว้ที่โฟลเดอร์ Backup นะครับเผื่อใครอยากจะย้อนกลับมานะครับแต่จริงๆตัวไฟล์ตัวนี้นะครับมันเป็นไฟล์ที่มันเล่นออนไลน์ได้นะครับเราก็อาจจะไม่ต้อง Backup หรือไม่ต้องมีการ rollback ย้อนกลับมาก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีปัญหานะครับตัวไฟล์ในการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆนะครับที่เป็น mod ก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับให้เราได้ใช้อยู่แล้วหรือไม่งั้นก็กดติดตามช่องไว้ก็ได้นะครับเวลามีไฟล์ mod ใหม่ของตัว eFootball นะครับผมก็จะเอามาลงให้นะครับ ก็จะมีแค่ช่วงเมื่อกี้นะครับที่ผมติด ปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปก็เลยไม่ได้ลงให้นะครับ เดี๋ยวมาเพิ่มเติมข่าว ปิดท้ายคลิปนิดนึงนะครับสำหรับตัวข่าวล่ำข่าวลือนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็น Official หรือเปล่านะครับสำหรับตัว eFootball 2025 นะครับ ตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตใหญ่นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับ ส่วนมากตัวเกมของ eFootball นะครับที่เขาเป็นระบบออนไลน์เนี่ยเขาจะ ปล่อยอัปเดตชุดใหญ่มาก็ประมาณซีซั่นใหม่นะครับ ก็กันยาตุลานู่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับจะเป็นการเปิดให้เล่นฟรีนะครับ free to play นะครับ pay to win นะครับตามคอนเซปต์เขาเลย ก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่านี่นะครับฟีเจอร์ใหม่ก็คือจะเป็นการ เล่นนะครับในเรื่องของ My Team นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ แล้วก็สิ่งที่จะหายไปน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ stadium และพวก license ต่างๆของทีมนะครับ แล้วก็นะครับตามที่เห็นตรงนี้นะครับ No Master League นะครับ จะไม่มีโหมด Master League หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องรอดูว่าตัวเกมเปิดมาในช่วง New Season จะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม และที่สำคัญนะครับจะมีการอัปเดตนะครับ New Feature นะครับ แล้วก็อัปเดตกราฟิกใหม่ๆนะครับ ให้ตัวเกมนั้นน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับสำหรับ eFootball 2025 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าข่าวนั้นเป็น Official หรือเปล่านะครับ ตามที่เห็นในหน้าเว็บไซต์ของต่างประเทศนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลง mod eFootball 2024 นะครับ สามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ มีโลโก้ มีชุดแข่งใน ฤดูกาล 2023-2024 นะครับ ตรงตามของจริงของแท้แน่นอนนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับ หรือมีอะไรเสนอแนะทางช่องก็พูดคุยกับแอดมินได้นะครับผม ก็ถือว่าได้แชร์แบ่งปันความรู้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ